จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ สมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้100%มีวิตามิน A ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน B12 สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ 10 บาท
มาดูชีวิตที่รันทดของครอบครัวหนึ่งนะครับที่ได้เผยแพร่ในโลกโซเชียลกันหลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าเนยเนยได้โพสต์ภาพของเด็กหญิงนั่งกินบะหมี่สำเร็จรูปอยู่กับยายซึ่งแขนพิการและมีภาพจดหมายที่เขียนใส่กระดาษด้วยดินสอโดยมีข้อความว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนยค่ะหนูอยู่บ้านเลขที่ 400 หมู่ 12 ตำบลบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์หนูกินแต่มาม่าทุกวันเลยค่ะบางวันก็ต้มข้าวกินกับน้ำปลาหนูอยู่กับตาและยายและหมา1ตัวตาก็ป่วยบ่อยๆยายก็พิการทำงานไม่ได้เป็นโรคปวดขาพ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งนานแล้วก่อนแยกทางสร้างหนี้ไว้ให้กับตายายโดยที่พ่อเอาที่หนึ่งงานที่หนูอยู่ไปเข้าไฟแนนซ์ลิสซิ่งแล้วพ่อก็ไม่ส่งเขา เขาจะมายึดเดือนไหนก็ไม่รู้เงินที่เคยส่งให้หนูกินทุกเดือนก็ไม่ส่งมาเลยแม่ของหนูเคยทำงานเป็นแม่บ้านก็ถูกพักงานอยู่ที่เพชรบูรณ์หนูขอร้องวอนพี่น้องคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะตากับยายก็ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาลหนูต้องการความช่วยเหลือหนูอยากให้รัฐบาลยื่นมือมาช่วยหนูหน่อยเพราะว่าบ้านของหนูจนจริงๆค่ะถ้าไม่เชื่อมาดูที่บ้านหนูเลยค่ะหนูไม่มีข้าวสารกินแล้วค่ะหนูขอน้ำใจจากคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะบัญชีเลขที่ 05207 0707303 บัญชีธนาคารออมสินของยายหนูค่ะหนูขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือหนูค่ะซึ่งหลังจากได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวลงสื่อโซเชียลก็พบว่ามีผู้มาแสดงความคิดเห็นและต่างรู้สึกเห็นใจช่วยกันแชร์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 400 หมู่ 12 ตำบลบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ้านของน้องเนยหรือว่าเด็กหญิงศศิธรรอดบุญเกิดอายุ 12 ปีนักเรียนชั้นป.5 กำลังเตรียมขึ้นชั้นป.6 ของโรงเรียนชุมชนบ้านโพดอาศัยอยู่กับนางเจียนปิ่นพรมอายุ 59 ปีกับนายอยู่บุญมีอายุ 59 ปีผู้เป็นตาและยายภายในบ้านปูนชั้นเดียวสภาพเก่าทรุดโทรมโดยที่นางเจียนปิ่นพรมผู้เป็นยายเล่าให้ฟังว่า ตัวเองนั้นพิการแขนด้านซ้ายไม่มีข้อมือและนิ้วมือมาตั้งแต่เกิด ซึ่งตอนนี้สุขภาพก็ไม่แข็งแรง มีอาการปวดขาและปวดหลังเรื้อรัง ไม่สามารถทำงานได้ มีเงินผู้พิการเดือนละ800 บาทเท่านั้น ส่วนผู้เป็นตานั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปได้ค่าแรงวันละ300 บาท แต่ก็สามารถทำงานได้เพียงแค่สัปดาห์ละ 2-3 วันเท่านั้น เนื่องจากร่างกายก็ไม่แข็งแรงเช่นกัน มีอาการเจ็บป่วยบ่อยทำให้มีรายได้ไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ประกอบกับเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา ลูกสาวกับลูกเขยนำที่ดินซึ่งปลูกบ้านพื้นที่ 1 งาน รวมถึงรถจักรยานยนต์ 1 คัน ไปเข้าไฟแนนซ์ลิสซิ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งต้องจ่ายเดือนละ 3,500 บาท ปัจจุบันก็ไม่มีเงินไปจ่าย และติดค้างไว้ 1 เดือนแล้ว เนื่องจากพ่อและแม่เด็กนั้นแยกทางกันไปกว่าครึ่งปีแล้ว และต่างแยกย้ายไปทำงานไม่ยอมส่งเงินมาให้กลายเป็นภาระหนี้สิน ให้ตากับยายต้องหาเงินชดใช้ไฟแนนซ์เพื่อไม่ให้เขามายึดที่ดินและรถจักรยานยนต์ นางเจียนปิ่นพรหมผู้เป็นยายบอกต่อว่าเมื่อน้องเนยหลานสาววัย 12 ปี ทนเห็นตากับยายได้รับความลำบากไม่ไหว จึงเอ่ยปากกับตายายว่าอยากหาทางช่วยเหลือพร้อมทั้งตัดสินใจนำดินสอมานั่งเขียนจดหมายใส่กระดาษ และถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซบุ๊กเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ เนื่องจากขณะนี้ครอบครัวได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก แทบไม่มีข้าวสารมากรอกหม้อ ส่วนกับข้าวก็หาเก็บผักมาต้มมาแกง หามะละกอมาตำใส่น้ำปลา บางวันก็ต้มข้าวกินกับน้ำปลาเพื่อประทังชีวิตกันไปวันๆทางนี้ผู้ใจบุญใจกุศลอยากให้ความช่วยเหลือครอบครัวของน้องเนยหรือเด็กหญิงศศิธรรอดบุญเกิด สามารถบริจาคสิ่งของช่วยเหลือได้ที่บ้านเลขที่ 400 หมู่ 12 ตำบลบ้านโพน อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโอนเงินช่วยเหลือได้ที่บัญชี นางสาวเจียนปิ่นพรหมผู้เป็นยาย เลขที่บัญชี 05207 0707303 หรือโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 085 523 2716
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเนยค่ะ หนูอยู่บ้านเลขที่ 400 หมู่ 12 ตำบลบ้านโพธิ์
ดัง
อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทุกวันนี้หนูกินแต่มาม่าค่ะ บางวันก็ได้กินข้าวต้มกับน้ำปลาค่ะ หนูอยู่กับตายายและหมาอีกหนึ่งตัว
ดังๆอีกลูก ค่อยอ้อยลงอ้อยลงเออ
ตาก็ป่วยบ่อย ยายก็พิการ ทำงานไม่ได้ เป็นโรคปวดขา พ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งนานแล้ว ก่อนแยกทางสร้างหนี้ไว้ให้ตากับยาย พ่อก็เอาใบที่หนึ่งงานที่หนูอยู่ไปเข้าไฟแนนซ์ลิสซิ่ง แล้วพ่อก็ไม่ส่ง เขาจะมายึดที่วันไหนก็ไม่รู้ เงินที่เคยส่งให้หนูทุกเดือน ก็ไม่ส่งมาเลยค่ะ แม่ของหนูเคยทำงานเป็นแม่บ้านก็ถูกพักงาน อยู่ที่เพชรบูรณ์ หนูขอวอนพี่น้องคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะ ตากับยายก็ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากรัฐบาล หนูต้องการความช่วยเหลือ หนูอยากให้รัฐบาลยื่นมือมาช่วยหนูหน่อยค่ะ เพราะว่าบ้านของหนูจนจริงๆ ถ้าไม่เชื่อมาดูที่บ้านหนูได้เลยค่ะ หนูไม่มีข้าวสารกินแล้วค่ะ หนูขอน้ำใจจากคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะ แล้วก็เลขบัญชีค่ะ
อืมแล้วสาเหตุที่น้องเนยเขียนจดหมายเนี่ยเริ่มมาจากอะไรครับ
เริ่มมาจากหนี้สินเขาค่ะ พ่อเขาทำหนี้กับแม่เขาอะ
อืม
เขาก็เลยไม่รู้จะคิดยังไงตามประสาเขา เขาก็เลยถามว่ายายหนูโพสต์ลงนะ ขอความช่วยเหลือนะยาย เออแล้วแต่หนูนะลูก
อืม
ยายทำไม่เป็นหรอก ยายคิดได้แค่นี้แหละค่ะ
อืม ครับ
ไม่รู้จะว่ายังไงก็เลยเขาก็เลยทำอย่างนี้เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นกันนี่แหละ
อ๋อ ครับ ครับอ๋อคือน้องเนยเห็นความลำบากของตากับยายเนาะ
ค่ะ เขาอด
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เขาก็ไม่มีหนทางเขาก็ยังเล็กอยู่
ครับ
ถ้าเขาโตบรรลุนิติภาวะแล้วเขาก็จะได้ช่วยได้นั่นแหละแต่นี่เขายังเล็ก
อืมแล้วสภาพความเป็นอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ไม่ มันก็ลำบากจริงๆลำบากจนแทบจะไม่มีข้าวหุง
อืม
กับข้าวก็ไม่มีกินมีแต่พริกปลาร้า
อืม
แล้วก็ไปเอามะละกอมาตำใส่น้ำปลา พอได้ประทังชีวิต
อืม อืม
ไม่รู้จะทำยังไงคิดไม่ออกค่ะ
ครับ
ก็เลย
ซื้อยามาฮ่าฟิน วันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า